โอ้สวยจังเลย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเหรอ ฮะ
อันไหน
นี่ที่โอทำดูเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม้กราฟ
ไม้กราฟเหรอ นี่คือกำลังเพาะหรือว่าปลูกไม้กราฟใช่ไหม ถูกไหมอ่ะ อันนี้ดินอะไรอ่ะ นี่ที่โอใช้ดินอะไร
ดินสวนผสมดินก้ามปู
ดินสวนผสมกับดินก้ามปู ทำไมถึงต้องปลูกใส่ตอกราฟอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ
มันก็ ทำให้ต้นไม้โตเร็ว
อ๋อ
ออกดอก
บรรยากาศที่หน้าบ้านครับ ปลูกแคคตัสครับกำลังขยายแล้วก็เสียบตอกราฟครับให้มันโตเร็วครับ นี่ครับ หนึ่งวันนี้โอปลูกได้กี่ต้นนี่ถึงไหม10
ประมาณนี้แหละ
ประมาณ5 ถึง 10 ต้นเนาะ แล้วแต่
10-20 ต้น
โอ้ได้เยอะเลยเนาะนี่ อยู่ระหว่างการขยายเพาะชำตอกราฟครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูสวนแคคตัสครับมินิครับหน้าบ้านมินิมอลครับนี่ มีเยอะมากเลยครับ โควิดเป็นเหตุทำให้หน้าบ้านเต็มไปด้วยแคคตัสครับเยอะมาก ยิมโนขนแมว หลากหลายชนิดครับ โอ้ไม่เหนื่อยเหรอ ใส่ขุยมะพร้าวด้วยเหรอใส่ทำไมไม่เป็นเชื้อราเหรอ
มันไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยว
เหรอ มาดูวิธีการปลูกตอกราฟสักต้นหนึ่งเนาะ อันนี้คือปุ๋ยเชื้อราเหรอใช่ไหม
อันนี้สตาร์เกิลจีกันมดกันแมลง
อ๋อปุ๋ยกันแมลงเนาะ
อันนี้ออสโมโคสบำรุงต้นบำรุงดอก
บำรุงต้นบำรุงดอก และกี่วันมันถึงจะออกดอกถึงไหม2 เดือน3 เดือนที่กราฟใหม่
ไม่อันนี้มันกราฟมาแล้ว
อ๋ออันนี้คือกราฟมาแล้วเนาะ
ใช่
ไอ้ตัวนี้ที่กราฟใส่ก็คือมันติดแล้วใช่ไหม
ใช่ติดแล้ว
โอ้
อันนั้นนะยังไม่ได้กราฟ
อ๋ออันรอคิวเนาะรอคิวในการกราฟนี่ครับ
มีแต่ตอ
รดน้ำทุกวันใช่ไหมนี่ตัวนี้นี่หรือว่า
ก็รดน้ำปกติวันเว้นวันก็ได้
หนึ่งสัปดาห์ วันเป็นวันเนาะ นะครับ
ถ้ามันแห้งมากก็รดทุกวันก็ได้
โอ้เหมือนนั่นเลยเหมือน ไอ้แก้วมังกรเลยอะ
อันนี้เรียกว่าตอสามเหลี่ยม
ตัวสามเหลี่ยมเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ ปลูกตอกราฟครับนี่มันจะเร่งให้ ต้นมันโตเร็วแล้วก็ออกดอกเร็วครับ
ใช่เพราะว่า ตอเนี่ยมันหาอาหารเก่ง แล้วก็มันจะไม่เน่าง่ายด้วย
เรากราฟนี่ แคคตัสนี่มันจะโตเร็วกว่าตัวที่ไม่กราฟเนาะใช่ไหม
ใช่ จะโตเร็วกว่า
อัน
เยอะเลยแหละ
นี้คือข้อดีในการที่จะ ผสมเกสรดอกมันขยายพันธุ์เนาะ มันจะได้เร็ว
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแคคตัสพันดอกเหมือนโลบิเวียแบบเนี้ย เขานิยมกราฟเพราะว่าดอกมันจะ ออกเยอะ
ครับพี่น้องครับนี่ สวยมาก นี่ครับเยอะมากเลยครับ นี่ก็เป็น สายพันธุ์แคคตัสครับหลากหลายสายพันธุ์หลายชนิดครับ อันนี้นี่เป็นแคคตัสที่ผ่านการผสมเกสรนะครับนี่ ครับนี่ หน้าบ้านหน้าประตูทางเข้าบ้านก็มีครับนี่เป็นชั้นอยู่ครับ แล้วก็นี่ก็เป็นโรงเรือนครับโรงเรือนแคคตัสครับ เดี๋ยวพาเดินดูสักนิดหน่อยครับนี่ เยอะมาก ในโรงเรือนนะครับรดน้ำนี่สัปดาห์ละครั้งครับ มิกกี้เมาส์ สำหรับในกล่องนะครับนี่กล่องพลาสติกนี่อยู่ระหว่างการ เพาะเมล็ดครับนี่ กำลังงอกขึ้นมาครับข้างในครับนี่ ครับ อันนี้คือการเพาะ ผ่านมาแล้วประมาณ 8-9 เดือนครับนี่ พี่น้องครับ มันจะโตปีละ1 เซนครับนี่ โตช้าครับ บรรยากาศที่หน้าบ้านแม่โขงออนทัวร์ครับ ที่เห็นอยู่ข้างล่างก็คือตัวที่แฟนผม เพาะพันธุ์แคคตัสเองครับพี่น้องนี่หลังจากที่ผสมเกสรแล้วก็มันจะเป็นฝักแล้วก็จะแกะเอาเมล็ดมันมาขยายใส่ ตามนี่ครับตามถ้วยหรือว่าตามกระถางเล็กๆนี่ครับนี่ เล็กมาก นี่ครับอันนี้ 8-9 เดือนครับแคคตัสนี่ครับนี่ กำลังเติบโตได้อย่างสวยงามเลยครับ พักผ่อนอยู่บ้านปลูกแคคตัสปลูกดอกไม้ครับ สวยงามมากเลยครับ นี่ โอ้ย